ฮัลโหล
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ พี่เชอร์แอนตาวันเย้
เปิดใหญ่มากให้ตายเถอะ สวัสดีค่ะ Good morning ทุกคนไงช่วงเนี้ย
Morning เย่เย่
เราชอบไลฟ์ตอนเช้า ตอนที่ว่างนั่นแหละ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนสิบโมงกำลังจะกินข้าว เดี๋ยวสิบเอ็ดโมงมีงาน ช่วงบ่ายมีซ้อม มา Good morning ทุกคนค่ะ วันนี้อากาศเย็นผิดปกติ
ใช่เย็น
คนผู้นี้ลงมากินข้าวก่อนเชิญแล้ว ฮัลโหล กีฬาสีใครกดบัตรกันแล้วบ้างคะ
นู่นล้อเล่น
ฮัลโหล แวะมาแป๊บเดียวแหละ แฮะ เป็นไงกันบ้าง เอ๊ะล่าสุดหนูไลฟ์ไปวันไหนนะ วันไหนสักวันใช่ไหม ทุกคนไปชิงกระเป๋าโปเกมอนกันยังคะ สวัสดีค่ะ ทุกคนต้องรีบ อยู่อยู่กับโปเกมอนเยอะๆนะคะ เดี๋ยวจะมีบางอย่างออกมา
จริงป่ะ
เอง แล้วก็เมื่อวานหนูไปหาหมอมา ไปทำธุระ ก่อนหน้านั้น ทุกคน ไลฟ์ครั้งต่อไปของ Grab เอาดิ
อ๋อ
ทุกคนต้องห้ามพลาดนะ อันนี้สนุกมากจริงๆ แล้วก็ไปหาหมอฟานเรียบร้อย ใช่ วันนี้เดี๋ยวมีอีกสองงาน เมื่อวานไป stage การ์ดขึ้นเข่งเข่งน่ารักมาก ขอให้โชคดีนะครับ ไม่ปล่อย ปล่อยไม่ได้ นั่นแหละ แล้วก็พรุ่งนี้เจอกัน theater ใช่ไหมคุณต่อ
ใช่บอกเลยว่ามันเหนื่อยมาก
ทุกคนต้องไปดูนะคะ
จริงค่ะ
ใครไม่ได้ก็ขออนุญาตพาดูผ่าน I am โฟร์ตี้เอท เถอะ น้องตั้งใจทำกันมา
ถูกต้อง
แล้วเราไม่ได้เจอกันนานมากนะคะ กับการขึ้น stage ด้วยกัน
ใช่ พี ทีกับ เอ็น ไฟว์ มารวมกัน เย้
ความวุ่นวายกำลังจะเกิดขึ้นค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอ่อวันนี้อากาศดีมาก ใช่แล้ว สุดๆไปเลย มาส่งอะไรมา อ้าว เฮ้ วันนี้หนูทำวันนี้ซ้อมอย่างเดียวเลยพวกเราเตรียมตัวสำหรับพรุ่งนี้แหละ จริงๆวันนี้ตอนแรกก็จะมีอีก stage หนึ่งแหละ เป็น special เหมือนกันแต่ว่าคนไม่พอแล้วก็ ไม่ค่อยว่างกันนะคะ ความหน้าสดและผม ที่เพิ่งตื่นนอน วันนี้ไม่ว่างค่ะ แวะมาไลฟ์ก่อนที่จะเริ่มทำงานทำการอะไรกัน สู้ๆนะคะ วันนี้วันศุกร์เอ้ยวันเสาร์ใช่ปะ
เสาร์วันเสาร์
วันนี้วันเสาร์อากาศดีพักผ่อนกันเยอะๆนะคะ อย่าอย่าอย่า กินข้าวไปด้วยได้ไหม
ได้ทำไมไม่ได้
ผมยาวแล้วใช่แล้วค่ะ ผมกลับมายาวแล้ว บอกแล้วว่าผมเรายาวเร็วมาก
สนใจจะตัดอีกไหมพี่เชอ
ปีเดียวเอง เดี๋ยวจะตัดแต่ว่าคงไม่ได้สั้นเท่าเดิมอะ แต่ว่าน่าจะแค่แบบ เก็บทรงให้มัน สวยขึ้นหน่อย แต่นี่ก็เขาตัดมาดีอยู่แล้วเป็นสไลด์สวยแล้วก็เลยยังไม่รู้เหมือนกัน ยำยำ หยุดทำงานใช่แล้ว อืมอร่อยมากเลย ช่วงนี้ชอบกินจาจังเหนียงมากเลยครับผม แต่วันนี้เป็นอะไรนะจาปักกุลีใช่ไหม
Yes sir, this is a chapati.
ใช่ ข้าวเช้าข้าพเจ้าเอง อืม อืม อืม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  อืมต้องใช้เยอะๆใช่ไหม มันนิ่มอ่ะ
ช่วงนี้หนูฟังเพลงแค่ทุกวัน
เด็กที่ชอบอ่ะเด็ก ระหว่างมีความสุขมากค่ะ สู้ๆกันนะทุกคน อร่อยมากค่ะ งำงำ
หนูเคยทำกินเองด้วยนะพี่
จริงเหรอจามบุรีเหรอ
จริง ใช่
อ๋อ
มันง่ายก็เหมือนทำแบบปกติพี่แค่ซื้อยี่ห้อนี้กับยี่ห้อนี้มาผสมกัน
แต่ง เอ็ม วี สวยจัง
มันมีสีสวย
เชฟตาหวานทำให้กินเปล่าค่ะ สั่งมาค่ะ สั่ง Grab ค่ะ Grab Food ค่ะเย้ happy มากๆ ตอนนี้ก็เหมือนจะมีแค่เราสองคนที่ตื่น ที่เหลือยังไม่ตื่น
จริงๆหนูว่าตื่นแต่เขาไม่ลงมา มิวนิกก็ตื่นเช้า
อ๋อเหรอ
พี่ก็ตื่นเช้าแต่แค่อาจจะไม่ได้ลงมา
นั่นแหละค่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้แวะมาทักทายตอนเช้า อากาศดีๆ อัปเดตกันว่าพรุ่งนี้อย่าพลาด รับชมกันอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้ามีอะไรบอกนะ ฮะ
ทีมพี่ไง
อ๋อ ที่ถัดไป บี ทีม บี ทรี สิบสอง สิบสาม นะคะ เดี๋ยวรอดูกัน ตาหวานอยู่นู่น ยำยำ วันนี้ยัง <laughs> เขาเขาถามคาราโอเกะกับตาหวานอีกไหม
ฮะ
เพิ่งสะเช้าอยู่เลยนะคะ
เดี๋ยวทุกคนต้องรอก่อน มีแน่นอนมันอยู่หนูอยู่หอยังไงก็ต้องมี
อ้าว เอาแล้วนะคะ
เจอกันเจอกัน
เย้ วันนี้ขอให้มีความสุขพักผ่อนกันเยอะๆนะคะ ทางนี้ก็จะ ซ้อม ซ้อมกันให้หนัก
กัน
รอดู
ไปเลย
ใช่ ไปแล้ว นั่งกินข้าวสบายๆแล้ว แวะมาทักทายแค่นี้แหละ บ๊ายบาย See you soon บ๊ายบาย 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 เจอกันนะคะ เชื่อ